เบิ้ล ปทุมราช โพสต์อีกครั้งแบบนี้หลังเลิกกับแคลรี่ จบรักแบบว่าน่าเสียดาย อีกครั้งหลังจากและนันรัก และเป็นอีกสิ้นสุดในการทางไกลอีกคู่ที่ในระหว่างเบิ้ล ปทุมราชกับแคลรี่ แฟนสาวลูกครึ่งที่ล่าสุดค่ำคืนที่ผ่านมาหนุ่มเบิ้ลนั้นก็ตัดสินใจประกาศที่ได้แยกทางกันกับแคลรี่แล้วสักพักระยะหนึ่งแล้ว แต่เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันจบกลจบกันด้วยดี แต่เป็นมิตรภาพที่สวยงามกันได้ ล่าสุดก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งได้โพสต์ข้อความในใจบอกว่าคิดถึงแล้วว่าไม่รอด คิดถึงแทนโดยมาตลอด และถือว่าโอกาสที่ได้เมาท์มอย คอยเวลาสะใจเก็บไว้แก้ปัญหากับชีวิตคู่ตัวเอง อย่าเอามาเป็นสิ่งที่ตนคิด และก็ติดเป็นต้น ปั้นชีวิตคู่คนอื่น ชีวิตคู่คนอื่น แต่อนาคตไม่มีอะไรอย่างแน่นอน ไม่รู้ ไม่จะไม่รู้ว่า และกำลังใจที่มุกออนสร้างโลกให้น่าอยู่กับต่อไปในอีกกระที่ท่ามกลางพี่น้องคนวงการบันเทิงแฟนคลับต่างคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ